สวัสดีครับผม อ่า สวัสดีมิตรรัก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่กำลังเข้ามารับชมในคลิปนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ เรามาอัปเดตสินค้าล็อตใหญ่ ที่จะเข้าบริษัทเรานะครับ อ่า วันนี้ก็ เอ่อเป็นรถเก่าเก็บครับ เป็นรถมือสองเก่าเก็บนะครับ อ่า เดี๋ยวสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ของทางบริษัท ที เอส Tractor การเกษตรยนต์ สองพันสิบสอง จำกัด เอฟ ซี บริษัทตีมีตังแท็กเตอร์จำกัดนะครับ แล้วก็ อ่า เอฟ ซี ของพิทักษ์บุรีรัมย์นะครับ อ่า วันนี้เรามาอัปเดตสินค้าที่เข้าร้านล็อตใหญ่นะครับ อ่า ก็มีหลากหลาย หลากหลายแนวนะครับ วันนี้ ซึ่งเป็นรถมือสองเก่าเก็บนะครับ อ่า เป็นรถยึดบ้าง เป็นรถประมูอ่า รถตีเทิร์นนะครับ หลากหลายรุ่นครับ เริ่มจากรถแมคโครคันนี้ อ่าแมคโครคันนี้ก็ ยันมา พี ซี สี่สิบ อ่า แอล วาย บี สี่สิบ อ่า อันนี้ก็สภาพสวยๆเดิมๆนะครับ รถนี้ก็ อ่า แถวนี้ก็จะเป็นรถไถ สามสิบแรง ห้าสิบแรงนะครับ รถไถเดินตามก็ใช่นะครับ แล้วก็จะมีคูโบต้า เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ รถเกี่ยวคูโบต้า ดี ซี เก้าห้า รถแม็ก รถขุดเล็กคูโบต้าอยู่ฝั่งนู้นครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกัน คูโบต้า เอ็ม เจ็ดสิบ คันนี้ก็ใช่นะครับ ล็อตนี้เข้าหลายรุ่น ดี ซี เก้าห้า รถเกี่ยว ซี เอ เจ็ดสิบ นะครับ งานนี้งานเหมาครับ คันนี้ก็เป็นรถแมคโคร แมคโครคันนี้ก็เป็นคูโบต้านะครับ คูโบต้า พี ซี สามสิบ อ่า เค สามสิบ เค เอช สามสิบ ตัวนี้ แล้วก็มีรถเกี่ยวคูโบต้า ดี ซี หกแปด หกแปดหนึ่งคัน คันนี้ก็เป็นคูโบต้าเหมือนกัน คันนี้เป็นคูโบต้า A เอ เอ็กซ์ แปดห้า ตัวนี้ ตัวก็เทียบเท่ากับ รถเกี่ยวเก้าห้าบ้านเราครับ มีราคาทุกคันนะครับ สนใจยังไงก็เดี๋ยวเรื่องในส่วนของราคาเนี่ยเดี๋ยวรถถึงร้านเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่ง แต่ถ้าไหนใจร้อนก็โทรมาครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม แปด สาม เก้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สี่ แปด สาม เจ็ด เก้า เก้า นะครับ แล้วก็ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง สอง ห้า ห้า ได้ทุกเบอร์ครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นรถใหม่เก่าเก็บ <coughs> ใหม่เก่าเก็บก็เดี๋ยวเรื่องราคาเดี๋ยวว่ากัน บี สองสี่สองหนึ่งสี่ศูนย์ ทางนี้ก็เป็น คูโบต้า ดี ซี เก้าห้า อ่า ล็อตนี้เข้าบุรีรัมย์ทั้งหมดครับ ฝั่งนู้นก็เป็นแท็กเตอร์นะครับแท็กเตอร์ ดี สอง สวยๆเลย ตัวนี้ก็เป็น รถ ไถ ยันมา ขนาดหกสิบแปดแรงม้านะครับตัวนี้ ยันมาหกแปด รถไถเดินตาม อ่าฝั่งนี้ก็เป็นคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปดนะครับ ฝั่งนี้ แอล สามหก อยู่สามคัน ตรงนั้นก็จะเป็น อ่า รถไถไคโอติ อี เอ็กซ์ ห้าสิบ ทางนี้ก็เป็นคูโบต้า เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ เจ็ดสิบแรงม้าราคาเบาๆนะครับสนใจไงโทรมาครับ รถส่วนใหญ่จะเป็นรถจอดนานนะครับรถคันนี้ จะเป็นรถที่จอดราวๆสี่ห้าปีแล้ว นะครับ วันนี้ก็เรามาโละโละ ล้างสต็อก อ่าตัวนี้ก็จะเป็นรถเกี่ยวยันมา ซี เอ ยี่สิบแปดนะครับ เกี่ยวเก่าญี่ปุ่น ตัวนี้ก็จะเป็นรถขุด คูโบต้า ตัวนี้เป็น ยู สองศูนย์ แท็กขาด มามาดู อ่ะ อีกคันครับ สำหรับตัวนี้ ตัวนี้ก็ เดี๋ยวนำเข้าน่าจะเป็นช่วงอาทิตย์หน้านะครับล็อตนี้ก็มาถึงที่หลังร้านนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นสิบล้อหัวยาวนะครับ สิบล้อหัวยาว หัวยาวเป็นรถเทรลเลอร์นะครับ ตัวนี้ เทรลเลอร์ สิบล้อหัวยาวเป็นสองเพลา เทรลเลอร์หางปลาขึ้นรถเกี่ยวได้ ขึ้นแมคโครก็ได้ประมาณตัวร้อยสี่สิบ พี ซี ร้อยสี่สิบนะครับ อ่า เดี๋ยว ถึงร้านมีราคาครับ หรือท่านท่านใดใจร้อนก็โทรมาสอบถามก่อนก็ได้ครับ อุปกรณ์ข้างบนก็ใช่นะครับ อ่า เดี๋ยวเข้า แล้วก็ในส่วนของทางนี้ อ่า ทางนี้ก็จะเป็นในส่วนของชุดตัก ชุดตัก แอล เอ ห้า อ่า แอล เอ ห้าศูนย์แปด ติดพวก แอล สามสี่ แอล สามหก แอล สี่ศูนย์ เป็นของใหม่เก่าเก็บนะครับตัวนี้ ของใหม่เก่าเก็บตัวนี้ก็สนใจไงโทรสอบถามได้ครับ เบอร์โทรตามนี้เลย ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม แปด สาม เก้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สี่ แปด สาม เจ็ด เก้า เก้า แล้วก็ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง สอง ห้า ห้า นะครับ อ่ะตัวนี้ก็ด้วย รถเทรลเลอร์ ของเยอะครับวันนี้ เยอะมาก แล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ ตัวนี้เป็นของใหม่เก่าเก็บทั้งนั้นนะครับ ผานสามใบยี่สิบสอง ผานสามเอ่อผานสามใบยี่สิบสี่ผานสี่ใบยี่สิบสองนะครับ เป็นของใหม่เก่าเก็บทั้งนั้น นะครับ อ่า แล้วก็มาทางนี้ อ่า ตัวนี้ไปแล้ว หางขุด หางขุดหลุมก็ใช่ นะครับ เดี๋ยวเจอกันแน่นอนที่ อ่า ที่หน้าร้านนะครับ สาขาหนึ่งสาขาสองสาขาสามสาขาสี่นะครับ กระจายไป ชุดใบดัน ชุดใบดันข้างบนก็ใช่ แล้วก็รถเทรลเลอร์นะครับ เทรลเลอร์ เทรลเลอร์ขึ้นรถเกี่ยว ดี ซี เจ็ดสิบ นะครับ แล้วก็ตรงนั้นเทรลเลอร์บรรทุกของ ครับ รอติดตามชมนะครับ หรือว่าท่านใดใจร้อนอยากได้ราคาก่อนก็โทรมาตามเบอร์โทรที่ให้ไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่าน ที่ให้การติดตามรับชม คลิปของทางบริษัทด้วยดีเสมอมาและตลอดไปครับผมจากใจทีมงานพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิม ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับสวัสดีครับ